สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมแม็กนะครับร้านคอมพิวเตอร์ไทยในโลตัสจันทบุรีครับวันนี้เรามาอยู่กับ อี พี สำหรับรถเจ้า All New Fortuner ปี สองพันสิบห้า นะครับก็วันนี้รถคันนี้มาทำอะไรเดี๋ยวเรามาชมกันเลย ครับก็วันนี้เราอยู่กับเจ้ารถ Toyota Fortuner นะครับอยู่กับที่สุดของที่สุดของโชคในพศนี้แล้วก็อยู่กับ PROFENDER Tune series นะครับ เป็นแบบไหนเดี๋ยวเรามาชมกัน ก็สำหรับโชคตัวนี้นะครับ คู่หน้านะครับก็เป็นตัว Tune series ที่ออกแบบมาสำหรับรถ All New Fortuner โดยเฉพาะสามารถใส่ในความสูงที่เป็นความสูงโหลดสองนิ้วโหลดนิ้วหนึ่งหรือ ศูนย์จุดห้า นิ้วนะครับแล้วก็ข้อดีของโชคตัวนี้ก็คือเป็นกระบอก หกสิบ มิลลูกสูบ ห้าสิบหก และที่สำคัญแกนที่เขาให้มาเนี่ย ยี่สิบ มิลเลยทีเดียวนะครับและที่สำคัญก็คือตัวนี้ นะครับก็คือสามารถที่จะปรับนะครับค่า rebound ได้แปดระดับแล้วก็ค่า compression นะครับได้อีกแปดระดับก็คือสามารถปรับได้ทั้งขากดและขา rebound นะครับพูดง่ายๆเลย ในส่วนของโช้คหลังนะครับก็ไม่แตกต่างกันตัวนี้ Profender ให้มานะครับก็เป็นตัวโช้คแบบ Upside Down นะครับก็คือพูดง่ายๆคือตัวกระบอกจะอยู่ด้านบนส่วนแกนอยู่ด้านล่างนะครับปรับความนุ่มความแข็ง เหมือนเช่นเคยก็คือ ขา rebound แปดระดับขากดแปดระดับนะครับก็ตัวนี้ก็มีกระบอกฟินมาให้ด้วยนะครับก็ช่วยในเรื่องของการระบายความร้อนที่ดีกว่าเดิมยิ่งกระบอกฟินใหญ่ก็ยิ่ง ระบายความร้อนได้ดีมากขึ้นนะครับ อ่าและสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยสำหรับรถ Fortuner นะครับที่เป็นไฮไลท์ของชุดนี้นะครับก็คือเป็นสปริง Progressive นะครับคือสปริงตัวนี้ข้อดีของเขาคือจะมีค่า K สอง ค่า K นะครับก็คือค่า K น้อยกับค่า K มากถ้าเป็นตัวค่า K น้อยเนี่ยเวลาเราเจอทางขรุขระเล็กน้อยเจอหลุมเล็กๆน้อยๆเนี่ย ในส่วนของค่า K น้อยเนี่ยจะเริ่มทำงานก่อนแต่เวลาที่เราเดินทางไกลนะครับหรือเดินทาง เจอหลุมใหญ่ค่า K ที่เป็นค่า K มากในส่วนนี้ก็จะเริ่มทำงานเพราะนั้นเนี่ยเท่ากับว่ารถคันนี้จะมีค่าความนุ่มถึงสองค่านะครับ โอเคแล้วเดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวเราไปดูทีมงานของเรานะครับติดตั้งให้กับรถคันนี้แบบเนียนๆเดี๋ยวเราไปชม